งขนนกอีกแล้ว
ข้าวหอมมานี่
โอ้ยดูดิมีห้องส่วนตัวด้วย
โอ้พอดีเลย ขวัญแม่
ห้องนอน
ข้าวตูดบังอีกแล้วเนี่ย
มานี่
นะ
<laughs>
ไอเดี๋ยวไออ่ะไอเหล็ก
เอาอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้ว
แต่ว่ามันเป็นที่ไม้ดิพี่
จะมองหน้าเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สฟังแม่ดิเฟิร์ส
มาเร็ว
ยิ้มยิ้ม
หอมมาเร็วๆ
อันนั้นเอาที่นี้
พี่ขวัญโดนบล็อกแล้วมั้งอะ
ไม่ยอมกันเลย
เอาอีกแล้ว
นี่แอบด้วยกันเออ
อยู่ไปเลยคนเดียว
ทะเลาะกัน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อยู่ยังไงอะ นอนก็ร้องอุ้มก็ร้อง
จับให้หัวดิ
ให้กินนมก็ร้อง
จับให้หัวจับให้หัว โอ้ยิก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 
อ่ะอ่ะ อ่ะหยิก หยิกใช่ปะ เปิดตะกร้าดิ
โตโตขึ้นมันนะถ้าเกิดมันอยู่ด้วยกันจริงอะ
โอ้โห
ขอโทษแม่หรือยัง
จ้า จ้าดิ
อ้าวดึงสร้อย
โอ้โห
แหวนทิพย์
โอ้โห โอ้ดึงดึงต้นอะไรขนาดนี้ ทำไมเป็นเด็กอย่างนี้
อะไรอยู่ในมือ
ทำไมเป็นเด็กอย่างนี้เนี่ย
ไม่มีไปเป็นเด็กอะไร
ยี่หว่า ทำไมเป็นเด็กอย่างนี้เนี่ยลูก
พ่อแล้วใครยินอ่ะ
อุ้ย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 
หืม
อุ้ย นี่ทำไมเป็นเด็กอย่างนี้เนี่ย
อะไรคุณทำไม
เป็นอย่างนี้ได้ยังไง จำไว้นะฮะเป็นอย่างนี้นะ
ขวัญเพลงก็ลงนะ
โอ้ยไม่ขาย
โอ้ยน่ารัก
อ้
ลิปขัน
น่าชังจังเลย
าวโอ้ยดีนะเนี่ย
น่ารักน่าชังจังเลย
ขัน ลิปปาก
อ๋อเนี่ยอะไรเนี่ย นี่รับมาจากกระเป๋า
แต่งหน้าเลยแล้วลูก
กูร้องเลย
คันพี่นุ่น
ไม่ใช่กูไม่ใช่
ให้เขาหอมดิเอาลองให้เขาหอม
ข้าวหอม
เปลี่ยนไหม
ไข่รีบเป็นป่ะ
ทาอยู่เนี่ย
เปลี่ยนไหม
เฮ้ยได้ทายอยู่เหรอ
อาไปโดกูเด
ไม่ไม่ไม่มีติดนี่นะ
อาบิโดเลยไม่ติดเลย
ติดน้อยไม่มีติดนี้
อาบิโด
แกหยิบผิดแกหยิบลิปมาดูดแกหยิบผิดแกหยิบลิปมาดูดอ่า เอาเอาป่ะ
อ้าวถีบ ถีบ
พอแล้วอย่าทะเลาะกัน
ไม่ถีบเล่นโอ้ยลุกแล้วลุกแล้วดิ
ความความความเอง มาความ
มา อันเล่นเล่นเล่น
แม่ปูผ้าอีก
เ
ความความเองนะ
ฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย